ครับสบายดีพี่น้องปงปายเอ้ยอายสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง FC เนาะครับทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณข้อมกขอบเจอพี่น้องป้องปายกู้คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮดยูเซอร์นะครับ สำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้อง องุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด125 วัน มาพบมาพอกันตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจังคือมาถ่ายทำเพื่อพี่น้องเห็นตอนแรงๆนั่นก็คือหลังคาเฮายังไม่ทันมีนะเฮาจะมาส่องเบิ่งว่ามีแมงอีนูนบ่นะ <laughs> เรามาสำรวจดูว่า จะมีแมงอีนูนเข้ามากินใบองุ่นเราไหมนะครับผมก็เลยมาถ่ายทำตอนแรงๆปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตะเวนกำลังระตกดินแล้วละที่จริง อันเดแม่นพี่ถังอันนี้บินโอ้บ่แม่นเนาะ เดมีเด้พี่น้อง มีแต่เขาอยู่ข้างนอกนะฮะ <laughs> โอ้ยจังแม่นมึงปึกเนาะหลังคามีเอ๊ะเนี่ยยังมาอันติดอยู่ข้างนอกบินมาต่ำๆมั้งคือว่าเนาะพี่น้อง กับภาพพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์องุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกลางเย็นเจ้าคือมีท้ายมันหอนพี่น้องเอ้ย หอนโพดหอนโพโทรศัพท์มันถ่ายคลิปได้มีหอน5 นาทีหยุดจึกหยุดจึก เครื่องเขาจะหยุดทำงานไปโดยอัตโนมัติมันเครื่องหอนพี่น้อง ก็เลยว่าตอนแรงจังถ่ายก็มีเป็นเพื่อดอกว่าซั่น พี่น้องกันละจอบเบิ่งกันเวลาเลิกกะแล้วแต่พี่น้องละเห็นคลิปและคืนว่าเนาะ หากตอนอันว่างอัน บ่ายๆอันว่างบ่าย 4 โมงแรงนี่หัน ไปเกี่ยวเขาไปถ่ายคลิปเกี่ยวเขามีเป็นเขาเจ้าของเนาะเขา อันพี่น้องปงป่ายอยู่ตะข้างเฮินเนาะ หน้าติดแดนเดียวกันหั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเกี่ยวก็เลยว่าถือโอกาสไปถ่ายคลิปปั่นพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ในการคลิปอันรถเกี่ยวเขาถ่ายไปแล้วนะครับเอาพี่น้องเดี๋ยวคืออะไร โอ้เคียงคะ หรือว่า องครักษ์พิทักษ์มังกร <laughs> เคียงคะเขาจอบท่ากินแมงอีนูนเนาะพี่น้องเข้ามารถ กระปอมค่อยก็มีจีเกนค่อยก็ได้ คังคะค่อยก็มี <laughs> ผู้ที่ได้จอบกินแมลงเนาะพี่น้องเนาะกะ สำหรับยอดองุ่นของเฮาก็มีนี่ไปเลยดอกพี่น้องเอ้ย ผมก็อัปเดตไปตามสถานการณ์หรือตามอาการตามสถานการณ์วันต่อวันให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นได้ชมกันก็แค่นั้นนะฮะพี่ๆเพื่อนตัวนี้เดี๋ยวมื้ออื่นสิมัดมาพีแล้วมีมัดกับมาของใส่นี้เลยก็ได้มั้งเนาะพี่น้องนี่ เอาการเรามาของใส่เหล็ก ลวดอันนี้ไปลวดนี่ ผ่าน เนาะ เพราะว่า เฮาเอ็ดเป็นคอนเทนต์มือต่อมือเนาะพี่น้อง มันก็เลยว่ากลายเป็นว่าเฮาต้องได้ลงคลิปทุกวัน เพื่อพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมเบิ่งพี่น้อง ใบแดงๆอันนี้นะถือแดดได้ โดนแดด ได้ยินเสียงแมงอีนูนบินแล้วพี่น้องเอ้ย อืดอืดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว ได้ยินเสียงแมงอีนูนบินเลยได้พี่น้องเอ้ย นะครับในชั่วโมงนี้นะครับเฮากันยังมีท่านได้อัน เอาว่าไงกะในอยู่ในช่วงที่เฮายังมีเอาผลผลิตไม่ได้ตกใจได้พี่น้องเอ้ยสำหรับผมเนาะ ไม่เป็นไรนะครับมีว่าแล้วเป็นการหยุดยอดเนาะ เขากะกำลังละพ่อเฮาไอ้ เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเนาะเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยมืดมันบ่เห็นแสงบ่ถึง เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเขาแล้ว เขาก็ยังละใหญ่แล้ววะคือว่าเนาะเฮาก็ ล่อไปแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า ในเมื่อมันเป็นไปแล้วเนาะพี่น้องคือเขาเรียกว่าประสบการณ์นั่นแหละประสบการณ์ ต่อไปหรือว่าพี่น้อง FC หลายๆคนถ้าว่าจะปุเนาะ ก็น่าจะเรียนรู้จากดูยูเซอร์ได้พอสมควรอยู่ได้ผมว่านี่ โอ้โห เสียงบิน พี่น้อง เดี๋ยวโอ้เป็นแมงเม่าพี่น้องอันนี้เป็นแมงเม่า แมงเม่ามีเป็นปัญหาแมงเม่าเนาะ ถ้าพี่น้องผู้เลอนะครับได้เบิ่งได้ส้มก็อาจจะได้ความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่ผม ได้สัมผัสกับตัวเองและก็เอาลงไปในโลกโซเชียลเอ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มก็น่าจะโอเคเนาะพี่น้อง ผมว่า เป็นความรู้เติบได้นะครับเนาะในการ ปูเนาะพี่น้องเนาะในการปูองุ่นเนาะ คันเฮาปั้นคู่อันน้อยๆสั้นๆแหละ โอ้ยมันก็ เรียบร้อยเลยแล้วยอดเขาก็สิเดินออกมาได้ซ้ำนี้เขาก็สิมาจึงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอเขาจึงเพราะว่าเขาก็ต้องรอเนาะรอหะเขามีเดินหะนะ หะเขาออกมามีได้เนาะมันก็เป็นเพลที่โอเคละเฮาก็เข้าเจอแล้วเนาะพี่น้องกะพี่น้องผู้มาเบิ่งก็สิเอ้ยเห็นแล้วพ่อใหญ่ดุยแล้วเฮ็ดจังซั่นบ่ได้อย่าไปเฮ็ดน้ำเล่าได้นั่น มันเป็นในนั้นได้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยเป็นผลดีแล้ววะเนาะผมคิดว่าได้พี่น้อง ผู้ค้าก็เอามานำเสนอปันพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มกันคู่มือคู่มือเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ไม่ได้สนเจอเนาะเฮาไม่ได้โอนดอกเพราะว่า องุ่นของเฮาหัน ยังมีได้แม่นสวงเอาผลผลิตเนาะ แต่เจอก็จะได้เฮือยอดเขายาวๆอยู่หั่นละแต่ว่าเอ็นในเรือ ในเมื่อยอดเขาหยุดนะครับเฮาก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จำเป็นแต่ว่าเอ๊แม่งขาวๆแม่นเพียไฟบ่เนาะมื้ออื่นสิบ่ได้ซีดอีบ่เนาะนี่ ตัวยาก็อ่อนๆเด้อพี่น้อง โอ้ มีแม่นเนาะ อันนี้แมงมุมเนาะ เพลี้ยไฟก็สำคัญได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ตามที่เราสังเกตยอดเนาะพี่น้อง เราสังเกตยอด คันเพลี้ยไฟมันมีเป็นอาการนี้นะฮะ เพลี้ยไฟเขาจะไม่ใช่อาการนี้ เพลี้ยไฟเขาจะนะ เขาจะหยุดแบบ มือของเขาก็จะไหม้ มือของเขาจะดำเลยนะฮะ ถ้าเป็นอาการของเพลี้ยไฟ เขาก็พอเข้าใจอยู่เนาะ แต่อันนี้มีแล้วฮะ <laughs> ต้องแรง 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 ต้องแรงออกมาแล้ว น้อยเฮา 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 หลด หดเฮาซื่อนี่นะ เนาะ นั่นมันเกิดจากสิ่งที่เราได้ทำไว้ เขาเรียกว่ามันเป็นผลนั่นแหละ มันเป็นผลที่เราได้ทำไว้นะ เหตุมันมี ผลมันก็ต้องมี แม่นบ่พี่น้อง เหตุก็คือเฮาปั้นคันคูน้อย เฮาปั้นคูน้อย เสื้อปุ๋ยปรุงดินน้อยเนาะ พอหะเขาเดินออกมาถึงจุดที่หมดอันที่เฮาปรุงดิน เขาก็หยุดท่า แม่นบ่ เขาก็หยุดรอ นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็โอเคละ จำเป็นเนาะพี่น้องเบิ่ง ลำต้นเขาก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลความเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดุ่ยยูเซอร์เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา 8 นาทีพี่น้องเอ้ย มีเอาหลายดอก พี่น้องเบิ่งคู่มื้อ ยันพี่น้องเปิด พี่น้องเบิ่งเนาะ เอา 8 นาทีนะ การละจบคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจบผู้ข้าขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บมีได้ ความไข้มีหื้อมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันหมานกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เนาะ มันเลยมีเผลอ ว่าเพลี้ยเพลอ เฮาก็ฉีดยา เฮาก็พ่นอยู่เนาะ แต่ว่าสำคัญก็คือยอดเขาออกมาแล้วก็น้อยลง น้อยลงหั่นละ อาหารพี่น้องเอ้ย มีแนวอื่น ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย